ฉันควบคุมชีวิตทางการเงินของฉันได้ ฉันดึงดูดคนที่คิดบวกที่สนับสนุนฉันเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันได้รับโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในอนาคตของฉันต้องเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกด้าน ฉันกล้าหาญในการเลือกชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือให้กับตัวเอง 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 ฉันควบคุมชีวิตทางการเงินของฉันได้ ฉันดึงดูดคนที่คิดบวกที่สนับสนุนฉันเข้ามาในชีวิตเสมอ ฉันได้รับโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างง่ายดาย ฉันเชื่อมั่นและศรัทธาในอนาคตของฉันต้องเจริญรุ่งเรืองขึ้นในทุกด้าน ฉันกล้าหาญในการเลือกชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือให้กับตัวเอง